สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการที่นี่นครนนท์กันอีกเช่นเคยนะคะ และในสัปดาห์ที่ผ่านมาทางเทศบาลนครนนทบุรีมีกิจกรรมมากมายดังนี้ค่ะ สำนักการสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม จัดโครงการอบรมและพัฒนางานสาธารณสุขมูลฐานในชุมชน ประจำปี 2564 โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อพัฒนาทักษะเครือข่ายสุขภาพภาคประชาชน ให้เกิดความรู้ความเข้าใจ ในเรื่องของการเฝ้าระวัง และป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 อีกทั้งยังเป็นแนวทางในการดูแลสุขภาพอนามัยแก่ประชาชนทั่วไป และกลุ่มเสี่ยงในชุมชน ตลอดจนคำแนะนำสำหรับผู้ที่มีโรคประจำตัว เช่น เบาหวาน ความดันโลหิตสูง โรคระบบทางเดินหายใจได้อย่างถูกต้องและมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังเป็นการเพิ่มพูนประสบการณ์ สามารถนำสิ่งที่ได้รับมาปรับใช้ให้เกิดประโยชน์ในการปฏิบัติงาน โดยมีผู้เข้าร่วมการอบรมประกอบไปด้วย ประธานอสม และประธานชุมชนในเขตเทศบาลนครนนทบุรีจำนวน 150 คน และได้รับความอนุเคราะห์จากนายแพทย์วิสิตประสิทธิสิริกุล นายแพทย์ทรงคุณวุฒิกรมควบคุมโรค รองผู้อำนวยการสถาบันบำราศนราดูรมาบรรยายให้ความรู้ โดยมีนายสมนึกธนเดชากุลนายกเทศมนตรี เป็นประธานพร้อมด้วยนายอุดมเดชรัตนเสถียรอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ คณะผู้บริหารและหัวหน้าส่วนราชการร่วมเป็นเกียรติ เมื่อวันที่ 20 มกราคม ณ ห้องประชุมใหญ่ชั้น 5 สำนักงานเทศบาลนครนนทบุรีอาคาร 2เทศบาลนครนนทบุรี จัดการประชุมสภาเทศบาลนครนนทบุรี สมัยวิสามัญสมัยที่ 1 ครั้งที่ 1 ประจำปีพ.ศ. 2564 โดยมีนางสาวพิมพันธ์ธนเดชากุล ประธานสภาเทศบาล นายสมนึกธนเดชากุล นายกเทศมนตรี คณะผู้บริหาร ที่ปรึกษา สมาชิกสภาเทศบาล และหัวหน้าส่วนราชการร่วมการประชุม โดยมีระเบียบวาระการประชุมสภาเทศบาล อาทิ ญัตติขออนุมัติใช้จ่ายเงินสะสมเทศบาล เพื่อใช้ในการดำเนินโครงการป้องกันและระงับโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด -19 ปีงบประมาณ พ.ศ. 2564 ซึ่งเป็นวาระที่สำคัญในการป้องกันแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชน ในการจัดซื้อวัคซีนป้องกันโรคไวรัส โดยมีมติเป็นเอกฉันท์ให้เทศบาลนครนนทบุรี สามารถดำเนินการได้ โดยได้รับเกียรติจากนางสาวสมรักกิ่งลุ่งเพชร ผู้อำนวยการกลุ่มงานมาตรฐาน การบริหารงานบุคคลส่วนท้องถิ่น เป็นผู้แทนผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี เข้าร่วมรับฟังการประชุม เมื่อวันที่ 21 มกราคม ณ ห้องประชุมสภาเทศบาลนครนนทบุรีชั้น 4 อาคาร 2 สำนักการศึกษา จัดพิธีมอบรางวัลให้แก่ครูดีเด่น เพื่อยกย่องเชิดชูครูที่ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีงาม มีความเสียสละเพื่อศิษย์เพื่อส่วนรวม จนได้รับการยกย่องเป็นครูดีเด่นของเทศบาลนครนนทบุรี ประจำปีการศึกษา 2563 โดยมีนายสมนึกธนเดชากุล นายกเทศมนตรี คณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล และหัวหน้าส่วนราชการเข้าร่วมพิธี เมื่อวันที่ 21 มกราคม ณ ห้องประชุมสภาชั้น 4 สำนักงานเทศบาลอาคาร 2 เทศบาลนครนนทบุรี มีนโยบายสร้างขวัญและกำลังใจให้กับพนักงานครู ยกย่องเชิดชูครูที่ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีงาม เสียสละเพื่อศิษย์เพื่อส่วนรวม ทั้งที่สอนในโรงเรียนนครนนท์วิทยา 1-6 และศูนย์พัฒนาเด็กเล็กทั้ง 12 ศูนย์ โดยคัดเลือกจากครูผู้สอนที่มีผลงานในการพัฒนาผู้เรียนให้มีผลสัมฤทธิ์สูงขึ้น ได้รับรางวัลในการแข่งขันวิชาการระดับจังหวัด ระดับภาค และระดับประเทศ ให้ความร่วมมือปฏิบัติงานในสถานศึกษาให้มีความก้าวหน้า คณะกรรมการได้พิจารณาคัดเลือกครูผู้สมควรได้รับรางวัลครูดีเด่นเทศบาลนครนนทบุรีได้แก่ 1. นางจงกลนี แก้วมณี ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนนครนนท์วิทยา 1 วัดท้ายเมือง 2. นางณัชวรรณ กุลวรธรรมลง ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนนครนนท์วิทยา 1 วัดท้ายเมือง 3. นางกรองมาศ สุภผล ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนนครนนท์วิทยา 4 วัดบางแพรกเหนือ 4. นางสาวเพลินจิต ชัยมิ่ง ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนนครนนท์วิทยา 4 วัดบางแพรกเหนือ นอกจากนี้ยังมีรางวัลครูดีเด่นประจำโรงเรียนจำนวน 11 คน และครูดีเด่นประจำศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอีกจำนวน 3 คนค่ะ ตามมาตรการการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในเขตเทศบาลนครนนทบุรี สภาเทศบาลได้อนุมัติงบประมาณ 19,750,000 บาท ในการก่อสร้างสถานีสูบน้ำคลองอู่ตะเภา ซึ่งจะช่วยในการเร่งระบายน้ำออกพื้นที่ได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ ประชาชนได้รับผลกระทบน้อยที่สุด ซึ่งในครั้งนี้ทางเทศบาลนครนนทบุรี ได้รับความร่วมมือจากผู้บริหารของบริษัท SB Furniture ที่ได้เซ็นยินยอมให้เทศบาลดำเนินการก่อสร้างสถานีสูบน้ำบริเวณหน้าเขตกรรมสิทธิ์ที่ดินได้ นับเป็นความเสียสละของหน่วยงานภาคเอกชนที่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวม และยังสามารถบรรเทาปัญหาน้ำท่วมเวลาฝนตกหนักได้เป็นอย่างดี หลังจากนี้ทางเทศบาลจะได้มีหนังสือขออนุญาตสำนักงานเจ้าท่าดำเนินการก่อสร้างต่อไป และปิดท้ายข่าวรอบสัปดาห์ในอาทิตย์นี้ สำนักการสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมดำเนินการพัฒนาทำความสะอาด และจัดเก็บวัชพืชในคลองสวย บริเวณคลองประปาถนนประชาชื่น คลองมะขามโพง และคลองสันเจ้า เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำและลดแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลาย รวมทั้งทำความสะอาดป้ายรถประจำทางสะพานลอย สะพานลอยข้ามถนนพิบูลสงคราม สะพานลอยถนนประชาชื่น ถนนนนทบุรี1 ท่าน้ำนนทบุรี และถนนประชาราษฎร์ด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อโรค และดำเนินการล้างทำความสะอาดถนนรัตนาธิเบศร์และถนนนนทบุรี1 เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 และจัดเจ้าหน้าที่ออกสำรวจ และให้คำแนะนำแก่สถานประกอบการร้านค้าจำหน่ายอาหาร บริเวณถนนสามัคคี เพื่อประชาสัมพันธ์มาตรการการป้องกันโรคโควิด -19 ให้แก่ผู้ประกอบการปฏิบัติตามมาตรการดังกล่าวโดยเคร่งครัด และทั้งหมดนี้คือการประมวลข่าวในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา แล้วกลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.